ช่วงหลายวันที่ผ่านมา สถานการณ์ที่ชายแดนไทยพม่า ได้กลายเป็นจุดสนใจของสื่อและประชาชนอย่างใกล้ชิด เนื่องจากการเคลื่อนไหวของกองกำลังว้าแดง ที่เมินเฉยต่อเส้นตาย ที่กำหนดไว้ในวันที่ สิบแปด ธันวาคม ทางฝั่งไทย ยังคงเลือกบทบาทนักเจรจา พยายามหาทางออกด้วยสันติวิธี ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ จากผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคง และกองทัพ ที่ถูกมองว่าไทยกำลังเล่นบทยักษ์หลับที่โดนสะกิดกี่ครั้ง ก็ไม่ยอมตื่นขึ้นมา นโยบายเน้นตั้งรับ แต่ไม่เน้นปะทะของไทย ถูกตั้งคำถามอย่างหนัก ในวงการความมั่นคงและประชาชนทั่วไป หลายฝ่ายมองว่าการขาดมาตรการที่ชัดเจนและเด็ดขาด อาจส่งผลให้สถานการณ์ลุกลามบานปลาย การเผชิญหน้ากับกองกำลังว้าแดง ซึ่งมีอาวุธครบมือ และความสามารถทางการทหารที่ได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มผลประโยชน์ต่างชาติ ยิ่งทำให้ไทยดูเหมือนกำลังประสบปัญหา ในการรักษาอธิปไตยของตนเอง ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับความมั่นคง กลับปรากฏข่าวดีที่ไม่คาดฝัน เมื่อชนกลุ่มน้อยหลายกลุ่ม ได้ออกมาประกาศเจตนารมณ์ พร้อมเคียงบ่าเคียงไหล่ไปกับทหารไทย ตัวอย่างที่เด่นชัดคือหมวดเล็ก ทหารชาวกะเหรี่ยง ที่แสดงความพร้อมที่จะร่วมรบกับกองกำลังว้าแดงอย่างไม่ลังเล เขายืนยันหนักแน่นว่า แม้ตนเองจะไม่ได้เกิดในประเทศไทย แต่เขามองว่าประเทศไทยคือบ้านที่เขารัก และพร้อมปกป้องด้วยชีวิต อีกตัวอย่างที่สร้างความประหลาดใจคือเจ้ายอดศึก ผู้นำกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ ที่ประกาศสนับสนุนไทยอย่างชัดเจน ทั้งชาวกะเหรี่ยงและชาวไทยใหญ่ ต่างมองว่าแม้พวกเขาจะไม่ได้มีสายเลือดไทยแต่พวกเขาก็พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องแผ่นดินนี้ แล้วทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ทั้งชาวกะเหรี่ยงและชาวไทยใหญ่ ไม่ได้เป็นคนไทยแต่กำเนิด แต่มีความรักในประเทศไทย และพร้อมที่จะปกป้องประเทศไทย หลังปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สถานการณ์ทางการเมืองไทย เผชิญความตึงเครียดจากภัยคอมมิวนิสต์ โดยเฉพาะบริเวณชายแดนภาคเหนือที่ติดกับพม่า ซึ่งเป็นฐานสำคัญของกลุ่มคอมมิวนิสต์การตอบสนองของรัฐบาล มุ่งใช้อำนาจส่วนกลาง แต่ละเลยความเข้าใจชนเผ่าท้องถิ่น ทำให้เกิดอคติ และปัญหาการยอมรับทางชาติพันธุ์ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงมีบทบาทสำคัญในการแก้ไขปัญหา โดยเสด็จเยือนพื้นที่ชนบท เพื่อเข้าใจสภาพความเป็นจริง ทรงริเริ่มโครงการพัฒนาเช่น การเลิกปลูกฝิ่น และส่งเสริมพืชเศรษฐกิจอื่นแทน ทั้งยังมีบทบาทในการผลักดันโครงการหลวง เพื่อพัฒนาชีวิตชนพื้นเมือง พร้อมสร้างความเข้าใจเรื่องความมั่นคง และการยอมรับชนเผ่าต่างๆ อย่างไรก็ตาม ปัญหาสำคัญยังคงเป็นการไม่ได้รับสัญชาติไทยของชนเผ่า ซึ่งหลายกลุ่มเช่น กะเหรี่ยงอพยพ จากความรุนแรงในพม่า ทำให้พวกเขาขาดสิทธิพลเมืองและการยอมรับ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงเสนอแนวทางพัฒนาแบบระเบิดจากข้างใน เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็ง ในชุมชนและลดความขัดแย้งในระยะยาว การแก้ปัญหาโดยชั่วคราวของรัชกาลที่ เก้า โดยการแจกเหรียญพระราชทาน ให้กับชนเผ่าโดยทุกเหรียญ มีการต่อโค้ดหมายเลขประจำเหรียญ ทำให้พวกเขาเกิดความมั่นคง ปลอดภัยทางกายใจ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการมีอยู่ของตัวตนของพวกเขา ดังเรื่องเล่าของซาเจ๊หมอโป๊กู่ อดีตผู้นำกลุ่มชาติพันธุ์บ้านผาหมี ซึ่งได้รับพระราชทานเหรียญนี้เช่นกัน ได้เล่าว่า เขารู้จักในหลวงทางวิทยุ เขาไม่เคยเห็นหน้า แต่รู้สึกว่ารัก และรู้สึกว่าอบอุ่น เขาบอกว่า พอตอนกะเหรี่ยงหนีตายไป ไทยเขาก็ช่วยทุกคน รู้สึกว่าในหลวงเขาช่วย ก็รู้ไม่ได้ช่วยแบบตรงๆ แต่ไม่รู้สิมันอุ่นใจ ท่านช่วยให้อยู่ในเมืองไทยได้ ชาวเขาอย่างเขา ก็ไม่ต่างจากคนเถื่อน อาศัยอยู่ชายแดน มีอาชีพปลูกฝิ่น เพราะไม่รู้จะเพาะปลูกอะไร ปลูกแล้วจะไปขายที่ไหน การที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จมาส่งเสริมให้ปลูกพืชต่างๆ ทั้งกาแฟ ลิ้นจี่ แมคคาเดเมีย รวมถึงนำวัวพระราชทานมาให้เลี้ยง พร้อมหาจุดรับซื้อให้ จึงไม่ใช่แค่ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังเป็นการยืนยันว่า พวกเขาก็คือคนไทย ไม่ใช่ชาวเขาเร่ร่อนไร้สัญชาติ เหรียญที่อยู่ในมือพ่อหลวงซาเจ จึงไม่ใช่แค่เหรียญที่ระลึก แต่คือเหรียญที่ให้ความเป็นคนไทยกับชาวเขา หลังจากในหลวงพระราชทานเหรียญนี้ให้ เราก็ใช้สำหรับยืนยันสัญชาติ เวลาไปไหนมาไหน ก็เอาให้เจ้าหน้าที่ดู หลังจากได้เหรียญนี้แล้วประมาณหนึ่งปี ในหลวงก็เสด็จมาอีกครั้งหนึ่ง พาคนมาถ่ายรูป พอท่านเสด็จกลับไปได้ไม่นาน ก็มีคนเอาบัตรมาให้ ผมก็ยังไม่รู้ว่าเป็นบัตรประชาชน นึกว่าภาพถ่ายที่ระลึก แต่เขาก็พูดว่า อันนี้ไม่ใช่ภาพถ่ายธรรมดานะ อันนี้เป็นบัตรประชาชน ถึงได้รู้ว่าบัตรประชาชนเป็นอย่างนี้ พ่อหลวงซาเจเสริมอย่างภาคภูมิใจว่า เขานี่แหละคือชาวเผ่าคนแรกที่มีบัตรประชาชน และถึงแม้วันนี้ ชาวบ้านผาหมีไม่จำเป็นต้องใช้เหรียญเพื่อแสดงตัวตนแล้ว แต่พ่อหลวงซาเจยังคงเก็บเหรียญที่ระลึกสำหรับชาวเขานี้ไว้อย่างดี ส่วนทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างชาวไทยใหญ่กับคนไทยมีมายาวนาน ตั้งแต่ยุคสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนไทยรัฐฉาน ซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญในการสู้รบ ในเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เกิดการสู้รบครั้งใหญ่ ระหว่างกองกำลังว้าแดง กองพล หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ของเหวยเซียกัง และกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ เอส เอส เอ ที่นำโดยพันเอกเจ้ายอดศึก การต่อสู้มีเป้าหมาย ยึดพื้นที่ยุทธศาสตร์ดอยไตแลง ซึ่งเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการสูงสุดของไทยใหญ่ สื่อมวลชนไทย ได้เดินทางไปถึงพื้นที่ดอยไตแลง และเข้าใกล้จุดสู้รบ บริเวณฐานป่าไม้และฐานเนินกองคา ที่เพิ่งผ่านการสู้รบอย่างดุเดือด มีการยิงปืนคออย่างหนัก จากฝ่ายว้าแดงและพม่า นับกว่า สามพัน ลูกในแต่ละวัน ร้อยเอกใจกร ผู้ดูแลฐานป่าไม้ของกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ เล่าถึงการสู้รบที่ดอยไตแลงว่า การโจมตีด้วยปืนใหญ่ จากฝ่ายว้าแดง เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยทหารไทยใหญ่ ต้องหลบในบังเกอร์ เมื่อได้ยินเสียงยิง และการรบยืดเยื้อเป็นเวลาหลายเดือน ร้อยเอกใจกรแสดงความมั่นใจว่า ดอยไตแลงไม่มีวันแตก เนื่องจากทหารไทยใหญ่ มีความรักชาติ และมุ่งมั่นที่จะป้องกันบ้านเกิด สิ่งที่ช่วยสร้างขวัญและกำลังใจ ให้ทหารไทยใหญ่ ต่อสู้ได้อย่างเข้มแข็งคือ ความเชื่อในของดี โดยเฉพาะเหรียญสมเด็จพระนเรศวร ซึ่งถือเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจที่สำคัญ และสะท้อนความเชื่อมโยง ระหว่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราช กับประวัติศาสตร์ไทยใหญ่ ชาวไทยใหญ่ โดยเฉพาะทหารกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ มีความเคารพนับถือ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชอย่างลึกซึ้ง ทั้งที่พระองค์เป็นกษัตริย์ไทย และสวรรคตมานานกว่า สี่ร้อย ปี ความนับถือนี้ สะท้อนผ่านการบวงสรวง และการพกเหรียญสมเด็จพระนเรศวรเป็นเครื่องราง พันเอกเจ้ายอดศึก ผู้นำกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ อธิบายว่าชาวไทยใหญ่ เคารพพระนเรศวร เพราะพระองค์ และเจ้าคำก่ายน้อย เจ้าฟ้าของชาวไทยใหญ่ในอดีต เป็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์ในการต่อต้านพม่า หากพระนเรศวรยังมีชีวิตอยู่ ไทยใหญ่เชื่อว่า พวกเขาจะไม่ลำบากเช่นนี้ เจ้าคำก่ายน้อย ปรากฏในประวัติศาสตร์ไทยใหญ่ ในฐานะสหายร่วมรบของสมเด็จพระนเรศวร ความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ ระหว่างสยามกับชนกลุ่มน้อยเช่น มอญ กะเหรี่ยง และไทยใหญ่ ตั้งแต่อยุธยาจนถึงต้นรัตนโกสินทร์ มีความแนบแน่นและลึกซึ้ง ชาวมอญ กะเหรี่ยง และไทยใหญ่ มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ ในฐานะชาวด่านที่ปกป้องดินแดนไทย จากการรุกรานของพม่า ความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้น ระหว่างชาวไทยใหญ่กับไทยมีมาตั้งแต่อดีต แม้แต่ชาวไทยใหญ่ที่ตกเป็นเชลยในพม่า ก็ยังคงภักดีต่อฝ่ายไทย ชาวไทยใหญ่ในรัฐฉาน ทั้งในอดีตและปัจจุบัน มีความศรัทธาต่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราช รวมถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ แม้ระบบเจ้าฟ้าของไทยใหญ่จะสูญสลาย แต่ศรัทธาอันลึกซึ้งยังคงอยู่ หลักฐานของความเคารพนี้ ปรากฏในทุกบ้านของชาวไทยใหญ่ รวมถึงการตั้งพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ เก้า อย่างสง่างาม ในกิจกรรมสำคัญเช่น งานฉลองปีใหม่ไทยใหญ่บนดอยไตแลง ซึ่งเป็นที่ตั้งกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ ในบ้านของชาวไทยใหญ่ บริเวณใกล้หิ้งพระ มักมีรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระราชินีประดับอยู่ทั่วไป เช่นเดียวกับบ้านของคนไทย สะท้อนความเชื่อและวัฒนธรรม ที่คล้ายคลึงกันอย่างมาก แม้ระบบเจ้าฟ้าของไทยใหญ่จะล่มสลาย แต่ความศรัทธาในระบบกษัตริย์ ยังคงฝังรากลึกในสังคมไทยใหญ่มาเป็นพันปี ทุกวันที่ สิบสอง สิงหาคม และ ห้า ธันวาคม ชาวไทยใหญ่ยังคงจัดงานเฉลิมฉลองเช่นเดียวกับคนไทย ชาวไทยใหญ่เชื่อว่าตน มีสายเลือดเดียวกับคนไทย และด้วยเหตุนี้ ชาวกะเหรี่ยงและไทยใหญ่ จึงยินดีประกาศสนับสนุน และร่วมรบเคียงข้างทหารไทย ในการต่อสู้กับกองกำลังว้าแดง เหมือนเป็นการปกป้องบ้านเกิดของตนเอง ผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่วันต่อไป วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ